โอเค นี่เราก็อยู่กันกับเกม FC Mobile กันอีกแล้วกับ อี พี ที่ เจ็ด กับการเอ่อให้เพื่อนเปิดแพ็คให้ ไอ้หก อี พี แรกมาก็ได้เฮี้ยมากเลยแต่ละอัน นี่ อี พี ที่ เจ็ด เราจะได้อะไร ขอแพ็ค หกพัน เนี่ย อ่ะ เปิดเลย ได้อะไร ไป แสงมา โอ้ยเฮี้ยแพ็คนี้ เบลเยียมเหรอ ซี เอ็ม ไอ
เดวิดบอย
เดปอยเอ้ย โอ้โห
ไอ้เหี้ย กี่ล้านวะ
ได้ อันนี้ดี อันนี้ดี รอบนี้ดี
กูไป
โอ้ยไปสองล้าน
ไอ้เหี้ย
โอ้ เฮ้ย อี พี นี้ดี ไปสองล้าน ได้เงินเท่าไหร่ อ้าว ไม่มีเงินเหรอ
ได้ตัวเดียว
เฮ้ย เอ้ย อ๋อ แพ็คไอ้นี่ เฮ้ย อี พี นี้ด
ไอ้เหี้ยไปสิบสองล้าน
ี